โอ้สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ตกปลาครับ มาทีมเบ็ดไว้ ปลากินเบ็ดโอ้ย มันจะเป็นสวายครับมัน ขั้นวะพี่น้องมันขั้นโกงคุณนะ ขั้นโกง เบิ่งเสียโตขึ้นไปเบิ่ง โอ้โอ้โอ้ตาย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  โอ้ขาซะเนาะ ขาซะเนาะ พี่น้อง โล2 โลดอกสบายตัวนี้ เอาเขาฟังมาแล้วฟังมาแล้ว เห็นแล้วโอ้ย ดูครับ ตัวใหญ่อยู่เด้ออยู่เด้อ ยังกินแรงเนาะบัดนี้ ดูบดแห้งอยู่ มามามา มา โอ้เลี้ยงไป2 ปีแล้วครับนี่ มาซะเนาะ สิ่งนี้ก็บ่มีบัดนี้ เขาเข่งเขาเข่งนี่ พอละพอละพอละมันสิขาด มันสิขาด เออเขาเข่งปะ เขาเข่งปะ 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 เอาเขาเข่งพอดีอ๊บ ว้าย ว้าย ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ย กินหิมปากพอดี ใส่สวยครับพี่น้อง3 โลกว่าดอกตัวนี้ ว้าย ครับ บุตรสวายเนาะนี่ ไปไปพี่น้องไปสิตนมัน ลูกหลานเด้อ